ครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถสินค้าขบวนที่เจ็ดสองสองนะครับกำลังจะเข้ามาลีกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งที่ PHOTHARAM นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ วันนี้ก็ล่าช้ามาประมาณ หนึ่งพันสามสิบ กว่านาทีนะครับ เกิดเหตุอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ถึงล่าช้ามาขนาดนี้ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ออกหาดใหญ่ สิบโมงสี่สิบช้าหกร้อยสามสิบห้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงช้ามาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็มาช้าด้วย เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสอง วันนี้เจ็ดสองสองก็มาล่าช้าแปลกๆนะ มาช้ามาตั้ง หนึ่งพัน กว่านาทีนะครับ หนึ่งพันสามสิบ สี่สองสองห้าทำขบวนนะครับ วันนี้ วิ่งมาช้าสุด มาแล้ว โห อ้าวจอด โอเคครับ เดี๋ยวรอชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ